ไม่เป็นไรนะไอวี่เดี๋ยวพวกเราจะคอย ปกป้องเธอเอง
ใช่ใช่ถ้าอีจินมันทำอะไรอีกเดี๋ยวผมจัดการมันเอง
ขอบคุณนะทุกๆคนที่คอยปกป้องเราออวงเล็บเปิดในใจวงเล็บปิดไอพวกนี้แม่งโคตรโง่เลยออนี่ก็ดึกแล้วนะเราขอไปนอนก่อนนะ
ค่าสายกันไหมครับ
ค่ะออ
คู่นี้มันยังไงกันเนี่ยใบหน้าที่ขยิบตา
ดูมีสติงนะใบหน้ายิ้มปากกว้างและดวงตาปิดสนิทแหมแหมไอ้นี่ก็แซวไปละ
ไหนๆก็เหลือกันแค่นี้แล้วไปเล่นเกมกันเถอะ
เครเคร
เฮ้อเพื่อนเพื่อนคงหายโกรธเราแล้วละมั้ง ลองกดเข้ากลุ่มดูดีกว่า เอาไปเล่นเกมกันอยู่สองคนอีก เดี๋ยวรอเขาเล่นเสร็จก่อนละกัน
ทำไมกูเข้ากลุ่มมาแล้วต้องเจอมึงด้วยเนี่ย
ใช่ใช่
อีเหี้ยนี้ออกจากกลุ่มไปเลยนะ
ทำไมถึงพูดกับเราแบบนี้อะ
ก็กูเกลียดมึงไงห้าร้อยห้าสิบห้าเพราะมึงแกล้งไอวี่นั้นแหละ
ทำไมทุกคนถึงไม่ฟังอะไรจากเราเลย ทำไมถึงฟังความฝ่ายเดียวแบบนี้ล่ะ เราก็มีควา
บราบราบราบา
คนอย่างมึงมันน่าเชื่อถือได้ที่ไหนล่ะ
ใช่ใช่จะไปไหนก็ไปกูรำคาญแล้ว ห้าร้อยห้าสิบห้าออกไปได้ก็ดี
ใช่ใช่กูรำคาญมันมาก
เฮ้อเบื่อจังเลย ใครโทรมาวะ มีอะไรหรอไอวี่
นี่อีจิน วันนี้แหละมึงจะได้ออกจากกลุ่มจริงๆแน่ กูจะทำให้ทุกคนเกลียดมึงแบบสุดๆเลยล่ะ กูไปละเหม็นสาบคนโง่ คือตอนวอทุกคนจินขู่จะฆ่าเราอะ
ทำไมคนอื่นถึงสนใจแต่มึงทำไมไม่เห็นสนใจกูเลย เพราะมึงนั่นแหละไอวี่ที่ทำให้กูโดนด่าเพราะมึงคนเดียวเลย กูจะฆ่ามึง
อีจินมึงนี่แม่ง
สันดานโคตรเหี้ยเลยว่า
กูคิดผิดจริงๆที่กูดึงมึงเข้ากลุ่มมา
เราก็มีคลิปเสียงนะ ของไอวี่ไม่ใช่คลิปเสียงของจริงด้วย
มึงไม่ต้องมาใส่ร้ายอวี่เลยกูรู้นะว่ามึงโกหกอ่ะของมึงนั้นแหละคลิปเสียงปลอมมาถึงขนาดนี้แล้วใครจะไปเชื่อใจมึงได้วะอีโง่จิน
ใช่ใช่มึงอย่าคิดว่าพวกกูโง่นักเลยอีสัตว์
ใช่มึงจะไปตายที่ไหนก็ไปเลยนะอีจิน
นั่นมันเป็นความสุขของพวกเธอหรอถ้าฉันไปตาย
ก็เออไงถ้ามึงรู้ก็ดีอีโง่
นี่ไล่กันแบบนี้เลยเหรอ
เออไปตายดิไปกูรำคาญ